เฮ้ย บูทเป็นสว่าน โอ้โห พลังแส้ตบปลาเป็นเศษฝุ่น หมุนตัว โอ้โห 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 ว้าย สายทำลายล้าง มาละเพื่อน เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Hungry Shark Evolution วิวัฒนาการเจ้าฉลามหิวเนื้อมนุษย์กันในตอนที่ เจ็ด กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับในวันนี้นี่ เดี๋ยวพี่ก็จะขอทำการข้ามขั้นไปนิดหนึ่งนะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าคาเคนนะครับผมแม่ผิดคาดกันเลยใช่ไหมทุกคน เพราะว่าตอนนี้พี่ยังเก็บเงินไม่ครบ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีตัวที่เก็บเงินดีๆสักตัวหนึ่ง น่าจะเป็นเจ้าคาเคนนี่แหละนะ นี่เลยเพื่อน เจ้าคาเคนที่เราปลดล็อกมาในครั้งที่แล้ว พี่ก็ได้ทำการดูโฆษณาเพิ่มพลังจนครบเรียบร้อยหมดแล้วนะ ดูความสามารถกันนิดหนึ่ง เจ้านี่สามารถกินสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลพวกนี้ได้ กินเจ้าปลาหมึกคาเคนพวกเดียวกันได้ด้วย เป็นปลาหมึกผสมกับปลาฉลาม ก่อกำเนิดเป็นเจ้าคาเคน เจ้าคาเคนได้รับการปล่อยตัวแล้ว ดูความเกลี้ยวกล่อมของมันสิ เจ้านี่สามารถเปลี่ยนสีนะครับผม เมื่อพบกับศัตรู แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นสว่านขนาดยักษ์ และยังหมุนตัวเป็นใบเลื่อยได้อีก และหนวดของมันยังสามารถใช้เป็นแส้ได้ด้วยนะ ตามบันทึกของโจรสลัดสมัยก่อน เขาบอกว่ามันจะทุบเรือทุกลำที่ขวางทางของมัน สามารถดำน้ำได้ลึก สี่ร้อย เมตร มีขนาดตัวยาว สิบห้าจุดห้า เมตร เลือด สี่ร้อยห้าสิบ ยอดเยี่ยมไหมล่ะเพื่อน เริ่มเล่นกันเลยนะ มาเลยเพื่อน เจ้าปลาหมึกยักษ์ โอ้โห เขมือบอาหารแบบสบาย เฮ้ย เมื่อกี้นี้เหมือนจะมีการเปลี่ยนสี อุ้ย เจอฉลามนี่เอง แล้วก็ความสามารถในการบูท เฮ้ย บูทเป็นสว่าน โอ้โห เฮ้ย โหดมาก เฮ้ย ดอกสว่าน ทะลวงสัตว์ประหลาดท้องทะเล อืม เออ ยอดเยี่ยม ไหนลองใช้ท่าพิเศษหน่อยสิเอ้ย โอ้โห พลังแส้ตบ โอ้ อุ้ย หืม คาเคนเออเขมือบคาเคน เดี๋ยวเราจะลองลงไปที่ใต้ทะเลกันนิดหนึ่งเอ้ย โอ้ย เจอคาเคน มา ดอกสว่านพิฆาต โอ้โห ทำลายก้อนหินได้ด้วย ตอนนี้นี่ตัวของเรายังเล็กอยู่นะ ลองลงไปที่ล่องลึกด้านล่างตรงนี้ดูสิ น่าจะมีพวกตัวประหลาดให้เราได้ต่อสู้ มา งับงับ อืม ไปเลยเพื่อน ว้าว สว่านคาเคน โอ้ย พลังบูทเต็มเปี่ยมครับผม โอ้โห ไฟไหม้ ใจเย็น ว้าย ร้อน เออ ทะลวงพวกปลาครับผม อืม เฮ้ย โอ้โห แส้สะบัด เอ้ย เอาไง พลัง มา ตบแส้โพโพโพ โอ้ย ตัวที่อยู่ในรัศมีการโจมตีนี่ตายหมดเกลี้ยงครับผม แม่เดี๋ยวเราค่อยมาดูช่วงเวลาของโกลัสโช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  อือนั่นแหละ แส้สะบัด อือหือ โกลัส เฮ้ย โอ้โห สว่านคาเคน เฮ้ยตอนนี้อือหือ กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยใบพัดนะเพื่อนโอ้โหยอดเยี่ยมเหลือเกินเดี๋ยวเราจะทะลุมิติไปอีกที่หนึ่งละกันนะเอาละโอ้โหเขมือบสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่สบายมาละเพื่อนเกาะเขตร้อนนะผมอย่าพลังสว่านโอ้ยกวาดเกลี้ยงครับผมแล้วก็พลังแส้ตบเฮ้ยโบะโบะโบะโอ้ยระเบิดหายเกลี้ยงปึ๊บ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 อือหือเมกะโรดอนนี่อาหารว่างชั้นดีเลยนะ เอาละตอนนี้โอ้ย ไม่มีตัวไหนต้านทานพลังแส้โอ้โหหนวดแส้พิฆาตได้ครับผม ว้าววิ เฮ้ย ใบปั่นใบพัด เอาละควงสว่านปาดทุกสิ่ง เฮ้ยโอ้ยตายหมดโตะโบะโบะโบะพลังแส้อีกเพื่อน นี่ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เก็บเงินโคตรดีแน่นอน อืมเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่ง เอาละมาพลังแส้ตบโอ้ยปลามาฮิมาฮิอือขึ้นด้านบนกันนิดหนึ่งว้าวขาเค้นขึ้นบกว้าโอ้โหไล่กินมนุษย์บนบก แม่ไม่มีเหลือมาพลังแส้ตบปลาเป็นเศษฝุ่น ว้าว ตอนนี้หมุนตัวโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยสะบัด ตายหมด เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเจอฉลามเฮ้ยโอ้โหเจ็บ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 แม่ตบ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 อือเป็นไงอุ้ยระเบิดใหญ่นี่ว้าวเมกะโรดอนโดนเขมือบไปดิเฮ้ย โอ้โหต้องรออีกสองชั่วโมงกว่าจะกลับไปได้นี่โอ้โห สิ่งมีชีวิตทุกอย่างโอ้โหก็อดซิลล่าตายหมด นี่ใบพัดคาเคน ตอนนี้โอ้โหเลเวลหนึ่ง แม่ขนาดเป็นเลเวลหนึ่งนี่ยังโหดร้ายขนาดนี้เลยนะพลังแส้ตบมนุษย์อย่าโอ้โหไล่ตบ เฮ้ยโคตรมันเป็นตัวที่เล่นโคตรมันครับผม อย่าเฮ้ยคาเคนทะลวง ตอนนี้ขอช่วงเวลาโกลัดหน่อยนะ เอาละเฮ้ยทำลายเรือคาเคนโอ้ย สมกับเป็นคาเคนในตำนาน เฮ้ยเออหมุนปั่นก็ซิล่า พลังปั่นมนุษย์โอ้โหเฮ้ยขึ้นมาปั่นถึง ด้านบนนะผม อุ้ยรัศมีการโจมตีนี่ยอดเยี่ยมปลาวาฬโอ้ยโดนกิน แม่เจ้าปลาวาฬนี่เป็นคู่ปรับกับปลาหมึกมานานแล้วนะ เฮ้ยสู้คาเคนไม่ได้โอ้โห สายทำลายล้างครับผมเฮ้ยเขมือบเจ้านี่เฮ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้อึดเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อือหือทะลวงหน่อย เฮ้ยตัวนี้มันโหดว้ายโดนกัดใจเย็นนะเพื่อน เฮ้ยเจ้านี่อือหือเขมือบได้ครับผม เอาละ เฮ้ยเนสซี่เรียบร้อย พลังใบปั่นโอ้โหตัวแตก อืมพอเป็นอยู่ในสถานะใบเลื่อยนี่ไม่มีใครสู้ได้ครับผม อุ้ยเก็บเงินบาน เอาละตบตบตบเอ้ยเดินทางไปด้านซ้ายครับผม โอ้เปิดทางลัดนิดหนึ่ง ว้าววิเจ้านี่นี่ใบพัดปั่นแตกอือถือว่าเป็นสุดยอดอีกตัวหนึ่งที่ เล่นอย่างมัน เอาละปาดเข้าไปให้หมดอุ้ยยอดเยี่ยมอือหือคาเคนตายอีกแล้ว แล้วก็ตบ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 อือหือตบกระจายหน้าสั่นตอนนี้โอ้โห เจอใบพัดสว่านพวกนี้เฮ้ยทำลายหินสบายครับผมทะลุมานี่เลยนะ อย่าโอ้โห ว้าย สายทำลายล้างมาละเพื่อน เฮ้ยแตกกระจายให้หมดโอ้โห อืมเอาดิตอนนี้นี่มาถึงไหนแล้วนะโอ้ไปอีกมิติหนึ่งละกันแม่เล่นตัวเดียวนี่แหละโอ้โหปลาวาฬ มาแป๊บนึงหมุนปั่นทะเลโอ้โหตายเกลี้ยง ไม่มีเหลือสักตัวครับผม อุ้ยนี่มันราชาแห่งท้องทะเลดินแดนไททานิก นี่ฉันมาถล่มที่นี่แล้วเพื่อน อย่าโอ้โหทำลายเครื่องบิน เฮ้ยทุกตัวนี่ไม่มีเหลือตบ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 อืมตบหน้าสั่น ทุ่นระเบิดก็ใช้สว่านทำลายได้แบบสบายอุ้ยแม่ปลาน้ำแข็งนี่เฮ้ยอาหารว่างไม่มีค่าให้ต่อก่อน ว้า โอ้ยกินสบายตอนนี้นี่ไม่มีการเปลี่ยนสีลำตัวอุ๊ยน่าจะมีศัตรูอยู่แถวนี้อืมเจอฉลามครับผม แม่เจอฉลามปุ๊บตัวซีด มากรุบกรุบอืมเคี้ยวเพลินโบ๊ะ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 มาตอนนี้เฮ้ยทะลวงทุกสิ่งแพนกวินไม่เหลือ นี่หมุนตัว ควงสว่านแม่ปกติบูธก็ขี้โกงอยู่แล้วนะยิ่งช่วงเวลาโกลัดนี่ไม่ต้องพูดถึงโกงสุดๆอย่าทะลวงท้องทะเล เดี๋ยวเราขอข้ามไปที่ฟากซ้ายกันนิดหนึ่ง ดูสิ เฮ้ยฝั่งนี้อือหือทะลุแผ่นน้ำแข็ง มาฟากนี้มีอะไรบ้างเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอปลาอือ ฉลามมิสไซล์ เฮ้ยฉลามจรวดปั๊บปั๊บอืมเหลือเวลาอีกสองนาทีกว่าอุ้ยเราเก็บเงินได้บานนะผมแม่เดี๋ยวได้ตัวใหม่แน่นอนเลยนะอุ้ยความสามารถทั้งสามอย่างนี่บอกเลยว่าแม่จู่โจมได้ดีที่สุดอืมสำหรับตอนนี้นะครับผมแต่น่าจะมีตัวที่เก่งกว่านี้อีกโอ้โห ถูกส่งกลับมาแล้วนะเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องการอาหารเยอะ แม่โอ้โห ทำลายอือหือทุกตัวผมเดี๋ยวเราลองไปสู้เจ้าปูกันดีไหมแม่เหมาะหรือเปล่าเอ่ยเจ้าตัวนี้เล่นมานานนี่เลือดเริ่มจะโอ้ยเริ่มลดไหวเฮ้ยพลังแส้ตบครับผมไปคาเค้นจะมาเขมือบพวกเดียวกันเอง นี่ใบพัดปั่นโอ้โหอสุรกายอย่า โอ้โหเรือจงเรือจีน เรือใบอะไรไม่มีเหลือ ว้าวอุ้ย มาตอนนี้ไปด้านซ้ายกันต่อโอ้โห เหมือนจะกวาดได้ทั้งท้องทะเลกันเลยนะเจ้าตัวนี้มาแล้วจ้าเจ้าปลาหมึกสุดโหดสุดแกร่งตอนนี้เฮ้ยหลบก่อนเฮ้ยหลบก่อนเฮ้ยหลบก่อนบุ้ง อุ้ยเฮ้ย จะไม่ไหว ใจเย็นเพื่อนอาหารจะหมดกลับออกมาก่อนนะ ว้าว ฟื้นคืนชีพตอนนี้ก็อุ้ยเลือดลดเร็ว อุ้ยอาหารเติมไม่พอผมเฮ้ยต้องกินตัวใหญ่ โอ้ยยิ่งอยู่นานนี่ยิ่งแบบว่า เล่นยากครับผม เฮ้ยไปทางขวาดีกว่าโบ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  อืมเอาละนะเราจะรอดชีวิตไปได้อีกเท่าไหร่กันเชียวดังเกิลออเตียสเฮ้ยไอตัวนี้ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสู้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอเจ้านี่นี่แข็งแกร่งที่สุดในเกมใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยหนีเพื่อนเฮ้ยเหนือฟ้ายังมีฟ้าเฮ้ยไอ้ขาเค้น กระจอกนะเพื่อน ว้าย เอาละโกลัด เฮ้ยทำลายหมดอย่าโบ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 โอ้ย อุ้ยยังกับพายุหมุนใต้ท้องทะเล เฮ้ยตบตบตบอืมเอาดิเอาดิ ว้าว เฮ้ยบินขึ้นฟ้าครับผม ว้าว เฮ้ยหิวอาหารเหลือเกิน เฮ้ยต้องการพลังงานด่วนอืมคาเค้นสีแดง เฮ้ยเป็นไงตัวนี้แม่มันถูกใจทุกคนไหมนะน่าจะถูกใจอยู่แหละ อืมถ้าเทียบกับตัวก่อนๆอุ้ยอุ้ยตบตบตบอืมพลังคลื่นกระแทกของหนวด แม่พลังหนวดแส้ยอดเยี่ยมยาวอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอตัวนี้ไม่ได้ครับผมเออต้องโกลัดถึงจะสู้ได้ นั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยขึ้นข้างบนอุ้ยไม่ไหวแล้วเพื่อนเลเวลสาม เฮ้ยเนื้อมนุษย์ขอเติมพลังหน่อยเออเออพลังงานเต็มเปี่ยมอย่าควงสว่านบนผิวน้ำว้าว เฮือ ตายบนท้องฟ้าครับผมให้ตายเถอะค้างไปแล้วเรียบร้อย กลับเข้ามาในเกมอีกรอบหนึ่งเล่นไปทั้งหมดสิบเก้านาทีอุ้ยเสียดายนะกะจะคูณเงินให้เป็นคูณสองสักหน่อยเดี๋ยวค่อยไปเล่นนอกรอบละกันนะนี่สำหรับตอนนี้นะครับผมเงินก็แสนห้ากันแล้วเดี๋ยวไว้จะมาปลดล็อกเจ้าดังเกิลออสเตียสบิ๊กดัดดี้แล้วก็เจ้าตัวนี้ละกันนะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าคาเคนสุดโหดของเราแม่นี่ขนาดว่ายังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้นะอยากจะให้เห็นตัวเพียวๆแต่งตัวแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับในคราวหน้านะครับผมทุกคนอยากจะเห็นตัวอะไรกันบ้างนั้นอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะไว้จะรีบมาต่อกันให้อย่างว่องไวนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยเป็นกำลังใจให้พี่ตีเก็บเงินปลดล็อกฉลามในคราวหน้ากันด้วยสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ